ผมวุฒินะครับจาก TTpremiumcar นะครับวันนี้เปิดต้นคลิปด้วยบรรยากาศนะครับอีกมุมมองหนึ่งครับที่ พาลูกค้าทุกท่านนะครับออกมา ชมบริเวณนะครับของร้านของเรานะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าตัวรอบๆก็จะเห็นรถมากมายหลายรุ่นนะครับแต่วันนี้ที่เราจะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูก็คือเป็น Benz นะครับ GLC 220d AMG Dynamic นะครับรุ่นนี้เป็นรถที่เรียกได้ว่าสดมากๆครับที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ มาด้วยเลขไมล์เพียง 42,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 42,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เขาเป็นรถ ปี 2021 นะครับ Warranty ยังเหลือนะครับคันนี้ก็ถึงเดือน 11 นะครับปี 2023 นะครับอ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้ก็จะ มารีวิวนะครับทั้ง สภาพของตัวรถนะครับที่ใหม่มากๆครับก็คือด้านนอกนะครับรวมถึงด้านในของตัวรถด้วยนะครับ เริ่มกันที่ของด้านหน้าเลยครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ ตัวท็อปของ Benz แล้วนะครับก็จะเป็น multi-beam ครับตัวนี้มีระบบเลี้ยวปรับองศาตามพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็มีระบบหลบหลีกนะครับเวลาแบบ ตอนคืนนะครับหลบหลีก ไปกระทบกับรถของคันหน้านะครับปรับองศาเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับส่องสว่างได้ไกลมากๆครับสำหรับไฟตัวนี้ของ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบ Diamond Grille แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ โลโก้ขนาดใหญ่ซึ่งจะมีระบบ นะครับ ป้องกันการชนด้านหน้านะครับเป็นระบบ brake assist ซึ่งสามารถเบรกอัตโนมัติได้นะครับตัวนี้แล้วก็ยังมีให้ความปลอดภัยในเรื่องของ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ชุดแต่งตัวนี้แน่นอนครับเป็น AMG Dynamic นะครับตัวนี้จะมีชุดแต่งของ AMG Body Styling มาให้นะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังแล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบสปอร์ตนี้ครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับเป็นตามหลัก อากาศพลศาสตร์ของเขานั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ยังได้กล้องรอบคันมาด้วยเป็นกล้อง360องศานะครับที่ให้มาที่สามารถมองเห็นได้รอบตัวรถเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวจะให้มาดูในส่วนของล้อนิดนึงครับล้อก็จะเป็นล้อขนาด19นะครับเป็นขนาดยาง235นะครับ55นะครับขอบ19นิ้วเป็นลาย5ก้านนะครับเป็นล้อของ AMG นะครับ ยางทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นไซส์เดียวกันนะครับแล้วก็มีจานเบรกขนาดใหญ่ครับพร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ มาที่กระจกมองข้างด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมระบบ Blind Spot มาให้แล้วนะครับ ระบบมือเปิดทั้งหมดเป็น Keyless Go แล้วนะครับ ก็สามารถสัมผัสแบบปลดล็อกรถได้นะครับ จากมือจับทั้ง 4 บานเลยนะครับ จะให้พร้อมมากับตัวนี้ครับเป็นบันไดสเตนเลสดูแบบ ยังให้ความออฟโรดอยู่นะครับ ให้ความแบบว่า แนวดุดันนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งนะครับผม แล้วก็ตัวของกระจกขอบกระจกก็จะเป็นเน้นแบบงานโครเมียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี rack ราวหลังคามาให้ด้านบนนะครับยางด้านหลังก็ขนาดเท่ากับด้านหน้านะครับ โอเคแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ ตัวนี้ กันชนหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบAMG Body Styling นะครับ พร้อมไฟท่อคู่นะครับ 2 ท่อนะครับ เป็นไฟท่อคู่สเลดแล้วก็มี diffuser หลังให้นะครับ ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ สามารถใช้เป็น kick sensor ได้นะครับโดยระบบ ใช้เท้านะครับ เตะเปิดปิดตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถบังคับได้ด้วยกุญแจจากรีโมทด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของด้านในรถด้วย ไฟท้ายตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นรุ่นแบบ facelift แล้ว ก็จะมีไฟท้ายที่มันเป็นแนวที่มันเป็นเส้นคล้ายๆเป็นวงกลมนะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ครับ อันนี้คือเป็นรุ่นที่มันเป็นรุ่น facelift แล้วนะครับผมพร้อมไฟทับทิมล่างนะครับ โอเค ก็รอบคันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูด้านในสภาพด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือด้านในของ GLC 220d นะครับ เป็นด้านในก็จะตกแต่งด้วยเป็นโทนสีดำนะครับทั้งหมด นะครับ แล้วก็ ตัวด้านบนแดชบอร์ดข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบบุนุ่มนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ เป็นแบบท้ายตัดนะครับ แล้วก็เป็นของ AMG ก็จะมีตัวของสีอลูมิเนียมนะครับ ซ้ายขวาพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างก็จะมีเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ พร้อม memory นะครับ ให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับ ลำโพงได้ตัวท็อปมาครับ เป็น Burmester นะครับผม แล้วก็หน้าจอตรงกลางหน้าจอของเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นแบบกราฟิกแล้วนะครับ สามารถปรับตัวของ รูปแบบได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ผมก็จะมีในหมวดของสปอร์ตนะครับคลาสสิกแล้วก็ progressive นะครับ อันนี้เลือกได้ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยครับผมมันก็จะเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ให้กับลูกค้ามากขึ้น นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวของระบบ cruise control อะไรต่างๆนะครับ มาให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ยุบเข้ายุบออกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับผม แอร์เป็นแบบแยกโซนซ้ายขวานะครับ เป็นแบบ 3 โซนนะครับ มีแอร์ช่องด้านหลังให้ด้วย ครับ ปุ่มควบคุมตรงนี้ก็จะ ปกติเหมือน Mercedes-Benz นะครับ ที่เราเคยเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลอยู่แล้วมันก็จะโชว์ อุณหภูมิด้านบน จอเป็น touchscreen นะครับ เป็นจอขนาด 10 นิ้วที่สามารถ touch ได้แบบลื่นไหลมากๆครับ รวมถึงการควบคุมตรง touchpad ตรงนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับ หน้าจอได้เลยนะครับ มาพร้อมระบบปฏิบัติการของ MBUX นะครับรุ่นใหม่แล้วนะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นแบบ shortcut ต่างๆ ตัวคอนโซลก็จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งให้ผิวสัมผัสเหมือนลายไม้นะครับ ตกแต่งทั้งตัวของตรงคอนโซลตรงกลาง แล้วก็คอนโซลด้านข้างตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม touchpad แบบใหม่แล้วก็คือเป็นรุ่นที่ facelift แล้วเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Benz ที่เป็นรุ่น GLC แล้ว นะครับวันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ของตัวรถนะครับ ก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมดเป็น 4 รูปแบบ ก็จะมี Eco Comfort แล้วก็ Power Sport Individual นะครับ ที่จะสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 รูปแบบ มี Parking Sensor มาให้ มีระบบ เกียร์แบบ manual มี Stop Start System ให้นะครับ ก็ระบบควบคุมเปิดเสียง มีระบบถอยจอดอัตโนมัติให้ครับตัวนี้ นะครับ ก็ระบบ ป้องกันรถลื่นไถลมีมาให้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นช่องเก็บของพร้อมตัวของ ช่องจ่ายไฟนะครับ แล้วก็มีตัวของ ตัวจ่ายไฟเป็นท้ายเป็นแบบว่า USB-C นะครับผมตรงกลางก็จะเป็น แบบช่องจ่ายไฟ เป็นแบบ power outlet ให้ นะครับผมตรงนี้ตรงกลางก็จะประมาณนี้ด้านหลังสามารถพับเบาะได้นะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์เป็น SUV ตัวนี้ก็ อย่างเช่นทุกแบบว่าลูกค้าอยากตีกอล์ฟใส่จักรยานตรงนี้ก็ตอบโจทย์การ ใช้งานนะครับ ทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่นะครับ ใช้งานในตัวของ ในเมืองได้นะครับ นอกเมืองได้เดินทางทางไกลได้นะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ที่มองหารถยนต์ครอบครัวขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆครับ ก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเคลมอยู่ที่ 17 กิโลลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวิ่งยาวๆ นอกเมืองเงี้ย สามารถทำได้เกือบๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ โอเคเบาะหลังพับได้นะครับผมพื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับให้มากขึ้น มี ISOFIX นะครับสำหรับครอบครัวที่มี ลูกเล็กๆนะครับ ก็สามารถใส่เบาะใส่คาร์ซีทได้นะครับผมมาพร้อมตัวของ หลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับ ตัวนี้สามเป็นไฟฟ้านะครับ ก็มีระบบ Mercedes Me นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับ Mercedes Connect ได้เลย แล้วก็มีปุ่ม SOS สามารถขอความช่วยเหลือกับส่วนกลางได้ อย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าแบบเกิดไปอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ ถุงลมแตกก็เนี่ยก็จะโทรเตือนแจ้งเตือนเข้า call center อยู่แล้ว โอเค โดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับและก็นี่คือหน้าตาของห้องเครื่องนะครับของMercedes-Benz GLC 220d ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ เป็นดีเซลเทอร์โบนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้า แรงบิดของเขาอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร ถือว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็ ต่อการใช้งานนะครับอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับว่าเป็นเครื่องดีเซล ด้วย flat torque ที่มาในรอบต่ำนะครับขับขี่สนุกครับได้ทั้งนอกเมืองและก็ในเมืองนะครับผม โอเคครับแล้วก็เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่เราพาไปชมทั้งรอบคันแล้วก็ ภายนอกภายในของรถคันนี้นะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับผมก็ถือว่าสภาพนะครับถือว่าใหม่มากๆครับ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับมี warranty นะครับของเขาอยู่ที่ ถึงเดือน 11 นะครับปี 2023 นะครับราคาตัวนี้นะครับวันนี้เราขายอยู่ที่ 2,370,000 บาทเท่านั้นนะครับผมยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะครับสุดท้ายนี้นะครับลูกค้าที่อยากจองรถคันนี้นะครับหรือว่าสนใจรถคันนี้นะครับรถเพิ่งมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อนะครับติดต่อผมไว้ให้นะครับตามช่องทางไว้ให้นะครับตามด้านล่างนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับรวมถึง Facebook นะครับ IG ด้วยนะครับเป็น TTpremiumcar นะครับก็จะเจอคลิปใหม่ๆนะครับที่อัปเดตรถให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่สละเวลานะครับทั้งหมดของที่มีค่าของลูกค้านะครับเข้ามาดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีรถอะไรที่มา รีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม